มันติดใจเหลือเกินครับวันนี้ไอ้เรื่องแกงนี่รัฐบาลนี่มันแกงเก่งจริงๆพอมัน มันแกงเรื่อง แบงค์พิมพ์แบงค์แบงค์กงเต็ก พูดง่ายๆว่าปล้นเงินจากประชาชนมาใช้เฉยๆนะครับแต่หลอกลวงว่าเอาเป็นเงิน เอ่อเป็นเงินที่ระลึก นะในโอกาสเฉลิมพระเกียรติอย่างที่ผมเรียนท่านไปแล้ว วันนี้มันมาแกงเรื่องท่านเรื่องอะไรฮะ เรื่อง โอ้โหธรรมนัสได้รางวัลดีเด่นจากดาว ของนักเรียนเตรียมศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหาร แกงเรื่อง เอ่อไปโลกพระจันทร์เอาเรื่องโลกพระจันทร์ก่อนไหมฮะ มีคนเขาบอกว่าไทยไปถึงดวงจันทร์ได้ครับ นี่ <laughs> ภาพนี้ถึงดวงจันทร์ แล้วท่านดูนะครับ มีคนเขาออกแบบมาเขาบอกว่านี่ครับ ของอเมริกาเรียกนาซา เป็นจรวดขึ้นไปดวงจันทร์ ของไทยนี่นานาอะไรไม่รู้อ่านเองนะฮะ นา <laughs> นาหอ นาหอ สนุกสนานกันใหญ่เลยครับ มีคนในแต่งรูปกันบอกจะไปดวงจันทร์กันแล้ว เรื่องดวงจันทร์ที่นายอเนกเหล่าธรรมทัศน์นำเสนอบอกในโครงการเจ็ดปีจะขอมีจะสร้างให้คนไทยไปดวงจันทร์เขาหัวเราะกันหมด ท่านไปหาดูข่าวในประเทศเถอะครับผมแต่ผมจะเติมเต็มข่าวสารให้ท่านทราบ ว่ามันเสนอขึ้นมาทำไมทั้งๆที่มันไม่มีทางเป็นไปได้เลยผมบอกว่านี่คือการแกงของ กระทรวง มหาวิทยาลัย เป็นการแกงที่ไม่ใส่น้ำปลา ผมอยู่ที่นี่ก็ต้องทำครัวกินนะครับ ผมถึงจะมารู้สำคัญว่า ถ้าแกงไม่ใส่น้ำปลานี่มันไม่ใช่แกงนะเออแปลกครับ น้ำปลานี่มันทำให้รสมันนัวแบบอาหารไทยนะ ไอ้หมอนี่เล่นแกงครับแต่ไม่ใส่น้ำปลาด้วยเผลอๆไม่ได้ใส่เครื่องเทศ มันกินเข้าไปได้ยังไง คือมันไม่จริงอะ คนต่างเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา แต่เรื่องของเรื่องคือหนึ่ง นี่คือการเบี่ยงเบนประเด็นทางการเมือง ที่วันนี้ใครก็ไปสนใจแต่วังสนใจแต่วัง วังใช้เงินวังเรื่องนั้นวังเรื่องนี้ไอ้ยุทธก็สบายตอนนี้วังอยู่ในประเทศไทยมันก็แอบอยู่หลังวัง ไอ้อเนกเหล่าธรรมทัศน์นี่มันเป็นลูกน้องของนายสุเทพ มันจุดจุดประเด็นนี้ไม่รู้ว่ามันตั้งใจหรือไม่ตั้งใจคนก็เลยหันมาด่ามันแทนบอกมึงบ้าเปล่า ประเทศก็ยากจนอย่างนี้ แค่เงินจะฉีดจะซื้อวัคซีนมาฉีด โควิดให้ประชาชนก็ยังไม่มี ทั้งๆที่เงินงบประมาณก็ตั้งไว้ในงบกลางตั้งหกแสนล้านมึงก็ไม่เอามาใช้ ถนนหนทางก็ เป็นลูกรังเออ เป็นหลุมเป็นบ่อ เราคงคุ้นเคยกับคำพูดของนายไข่มุก ไอ้นายอะไรเนี่ยไอ้ไอ้สารรัฐธรรมนูญน่ะ ที่มันตัดสินบอกว่ารถไฟความเร็วสูงยังอย่าเพิ่งทำเลยยิ่งลักษณ์เพราะว่าไปทำเราไปทำถนนลูกรังก่อน ไอ้เรื่องรถไฟความเร็วสูงนั้นมันมีความเป็นไปได้เป็นเหตุเป็นผลมีศักยภาพทำได้ แต่ไอ้เรื่อง จรวดไปดวงจันทร์นี่มันมันเพ้อเจ้อครับ เราพูดแบบฟันธงเลยนะ มันออกข่าวนี้มาก็เพื่อที่จะให้เบี่ยงเบนประเด็นทางการเมืองอันที่หนึ่ง อันที่สอง มันสร้างความหวังที่ผมเปรียบว่าเหมือนแกงที่ไม่ได้ใส่น้ำปลาไม่มีรสชาติเนี่ย มันบอกว่าจะต้องใช้เวลาอีกเจ็ดปี ก็มึงอยู่มาเจ็ดปีแล้วไอ้หอย จะอยู่อีกเจ็ดปีเหรอ ถ้าประชาชนหลงเชื่อก็โอ้ยประยุทธ์ยอดเลยจะได้ไปดวงจันทร์แล้วเอาเลยอีกเจ็ดปี ไม่มีใครเขาเชื่อมันหรอกครับ อันนี้มันล้มเหลวโดยสิ้นเชิง นะครับ ทีนี้ วันนี้ก็เลยกลายเอาอีกข่าวหนึ่งมาเก็บรายละเอียดให้ท่านหน่อยครับข่าวประจำรายการที่ไม่มีในประเทศไทย ก็คือไอ้ข่าวเรื่อง มูลนิธิ เตรียมทหาร ไอ้รางวัลจากดาวเนี่ยท่านต้องเข้าใจก่อนมันเป็นรางวัลของมูลนิธิ เป็นมูลนิธิโรงเรียนเตรียมทหาร นะครับ ประธานมูลนิธิก็คือผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานโดยตำแหน่ง และผมถามหน่อยว่าตกลงไม่รู้เลยใช่ไหมว่าไอ้เจ้าธรรมนัสหรือเขาเรียกนายเทามนัสเนี่ยมันมีคดียาเสพติดอยู่เนี่ย ชื่อมันอื้อฉาวที่สุด แล้วมันได้รางวัลจากดาวดีเด่นได้ยังไง ตกลงนี่ จะฟอกนายธรรมนัสด้วยจากดาวหรือว่าจะเอา ปฏิกูลเหม็นๆนี้ไปป้ายจากดาวเขาก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ถามว่าใครสั่งมา ตรงนี้แหละครับ ไม่มีใครเชื่อว่า คนที่จะพิจารณาให้รางวัลจากดาวแก่ นายธรรมนัส ทำขึ้นเองครับ ผมก็ไม่รู้จักรางวัลจากดาวเพราะผมไม่ได้เรียนเตรียมทหาร แต่ผมรู้จักรางวัลจากดาวครั้งแรกก็คือ เขาถอดรางวัลจากดาวออก ไม่ให้ที่เคยให้ทักษิณให้ออกไปในฐานะเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารดีเด่น เพิ่งรู้ตอนนั้นแหละครับ ผมเป็นผู้แทนทักษิณได้รางวัลจากดาวผมก็ไม่ได้สนใจ แต่มารู้จักตอนที่เขารังแกท่านทักษิณ โดย เอ่อถอดจากศิษย์เก่าดีเด่นโรงเรียนเตรียมทหารถอดจากรางวัลจากดาว เพิ่งรู้จักตอนนั้น ก็เลยมีคนเขาทำรูปนี้มาเปรียบเทียบบอกเออดีเหมือนกันเว้ย เอามาให้ท่านดู ข้างบนนั้นเป็นรูปที่ท่านทักษิณ ท่านทักษิณทำคุณงามความดีต่อแผ่นดินใครก็เห็นนะครับ ปราบยาเสพติด จนเป็นผลดียิ่ง สร้างการเมืองใหม่แข่งขันเชิงนโยบาย สร้างรัฐสวัสดิการเบื้องต้นสามสิบบาทรักษาทุกโรคโอท็อป กองทุนหมู่บ้าน อันนี้เลยได้รางวัลจากดาวมันบอกให้เห็นว่ารางวัลจากดาวนั้นจะมีการคณะกรรมการพิจารณา คณะกรรมการนี้เขาก็ให้ทักษิณ แต่แล้ว ถอดทักษิณออก ก็ทำไมใช่ข้างบนสั่งแล้วใครจะถอดฮะ แล้วท่านรู้หรือเปล่าว่ายศพันตำรวจเอกของทักษิณเนี่ย ที่เขาเอาถอดออกนี่เขาไม่ได้ถอดโดยคณะกรรมการนะถอดโดยมาตราสี่สิบสี่ที่ประยุทธ์มันสั่ง ก็แสดงว่ามันมีคำสั่งพิเศษ ทำต้องใช้มาตรายุทธเลย ตอนนั้นยึดอำนาจใหม่ๆต้องการเอาใจคนที่เขาอยู่ข้างหลังยึดอำนาจมั้ง ใช้มาตราสี่สิบสี่ถอดยศทักษิณเลย แล้วก็ ถอด จากดาวออก ก็คือคำสั่งของเผด็จการหรือคำสั่งที่มาจากอำนาจพิเศษ ที่เราไม่ค่อยพูดถึงกันนั่นแหละ ใช่เลย วันนี้เขาเลยสงสัยว่าไอ้ที่จากดาวถ้าเอาสติปัญญาธรรมดามาพิจารณานี่ ไอ้ทำนายธรรมนัสไม่มีทางได้ เขาก็เลยมองว่าลูกพี่ธรรมนัสมันใครวะ เขารู้กันว่าลูกพี่แน่ๆเลยเนี่ยนะคนแรกเลยนะ ข้างหลังมีอีกหรือเปล่าไม่รู้นะ คนแรกเลยคืออภิรัตน์ครับพลเอกอภิรัตน์ซึ่งวันนี้เป็นรองราชเลขา ไอ้เจ้าธรรมนัสตอนหลังนี่มันมาโหน อภิรัชต์ตอนที่ทำรัฐประหารและไอ้อภิรัชต์มันขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารบก วันที่มันเข้าพรรคมาจากสายนี้แล้วมันเป็นรัฐมนตรีก็จากสายนี้ แล้วพอมันเป็นปั๊บมันก็เลยตัดทรงผมเนี่ยครับ ทรงผมหัวเกรียนเนี่ยใครก็รู้ว่าหัวเกรียนนี่ทรงผมใครแล้วมันยังพูดโยงไปถึงกษัตริย์ด้วยว่ามัน ตั้งใจว่าถ้ามันได้ดิบได้ดีแล้วก็อยากจะตอบสนองพระองค์ท่านก็เลยตัดทรงผมนี้ขึ้น ไอ้ตรงนี้แหละครับ ผมก็ไม่ได้อยากลากว่าอะไรก็ต้องไปถึงวังทั้งหมด แต่ว่ามันห้ามคนคิดไม่ได้ว่าการให้รางวัลจากดาวแก่นายธรรมนัสนั้นสงสัยเสียแล้ว มันทำดีอะไรวะ เป็น รัฐมนตรีก็มีประวัติ เรื่องการ ค้ายาเสพติดติดคุกอยู่ที่ ออสเตรเลียจนกระทั่งข่าวใหญ่โตหมดมันก็มาพูดในสภาบอกเป็นเรื่องแป้นมันก็ทำได้อื้อฉาวที่สุดนะครับ ผมก็เลยไปศึกษาว่าจากดาวมันมายังไงก็คือโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ย เขาจะมีมูลนิธิโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ เขาจะมีกรรมการมูลนิธิ แล้วกรรมการมูลนิธินี้เขาก็จะตั้งกรรมการสรรหา ไอ้มูลนิธินี้ก็มีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานโดยตำแหน่ง แล้วส่วนใหญ่นายทหาร ที่ขึ้นเป็นผบ.เหล่าทัพผบ.ทบ.ผบ.ทรผบ.ทอ.เนี่ยก็จะได้ตำได้รางวัลจากดาวในฐานะศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารดีเด่นโดยตำแหน่งเพราะขึ้นไปเป็นผู้บัญชาการเหล่าทัพ ส่วนคนนอกๆจะไม่ค่อยได้เว้นเสียแต่ว่าไปได้เป็นรัฐมนตรีได้เป็นนายกรัฐมนตรีมีผลงาน ถ้าจะบอกว่านายธรรมนัสมีโอกาสได้ตรงนี้เพราะเป็นรัฐมนตรีแต่ว่ามันมีชื่อเหม็นมากกว่าชื่อดีนี่ เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะคนที่จะ พิจารณามันมีสองคนคนที่หนึ่งก็คือประธานมูลนิธิเป็นคนเสนอก็ได้ หรือสอง คณะกรรมการสรรหาเขาไปสรรหามาแล้วมาประชุมกันก็ได้ แล้วเวลาเขาจะพิจารณา ให้นี่เขาก็จะต้องพิจารณาตั้งกฎเกณฑ์ ว่าปีนี้จะพิจารณาถึงรุ่นไหน ขณะนี้โรงเรียนเตรียมทหาร เป็นรุ่นที่หกสิบสามนะครับ เป็นรุ่นที่หกสิบสามดังนั้นเขาก็จะออกกฎเกณฑ์ว่าตกลงจะให้โดยพิจารณาถึงรุ่นที่เท่าไหร่ ไอ้รุ่นหกสิบสามไม่ได้แล้วเพราะมันเพิ่งเรียน <laughs> นะครับ เช่นรุ่นสี่สิบรุ่นยี่สิบห้ารุ่นสามสิบแล้วแต่เขา แล้วก็จะดูในจำนวนคนเหล่านี้แล้วก็มาเลือกสรร นี่คือกฎเกณฑ์ของเขา เราพอเรารู้กฎเกณฑ์อย่างนี้เราก็รู้ว่าอ๋อนี่คือ หน้าไมค์เป็นอย่างนี้แต่หลังไมค์เป็นยังไงก็คิดกันเอง นะครับ ผมนำเรื่อง การ การแกง การแกงของรัฐบาลประยุทธ์ตั้งแต่ ตั้งแต่แกง เงินกงเต็ก มาถึงแกง ไปโลกพระจันทร์มาถึงแกง ธรรมนัสจากดาว <laughs> แป้งมันจากดาวให้ท่านทราบ ก็ขอบขอบพระคุณนะครับ วันนี้ก็เก็บรายละเอียดมากที่สุดแล้วบางประเด็นที่ยังตกค้างเดี๋ยวเราไปพูดกันวันเสาร์สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการสด แล้วก็ เราจะขึ้น YouTube ตัดเป็นตอนสั้นๆให้ท่านดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ขอความกรุณาดูทุกครั้ง ช่วยกดไลค์ด้วยครับ ช่วยกดไลค์ด้วย ใครชอบดูตอนยาวก็ไปดูรีรัน สวัสดีนะครับขอบพระคุณแล้วก็พบกันใหม่ครับวันเสาร์ครับสวัสดีครับ